สวัสดีครับหมอภูมินะครับทันตแพทย์ยานกรสิริเยี่ยมดูแลเรื่องจัดฟันใสครับ วันนี้หมอจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการจัดฟันใสที่ทุกคนถามกันเข้ามานะครับ อย่างแรกเลยคือจัดฟันใสจะมีลักษณะที่ใสนะครับจะช่วยในเรื่องของความสวยงามทำให้มองไม่เห็นว่าเรากำลังจัดฟันอยู่ครับอย่างที่สองจัดฟันใสสามารถถอดออกได้นะครับถอดออกมาแปรงฟันทำให้ดูแลในเรื่องของการทำความสะอาดได้ดีกว่าถอดออกมากินข้าวก็กินข้าวได้อย่างเต็มที่ครับอย่างที่สามจัดฟันใสไม่ต้องมาพบหมอบ่อยๆครับถ้าหากช่วงไหนคนไข้ไม่สะดวกมาหาหมอหมอสามารถให้ตัวชิ้นงานกลับไปใส่เองได้ที่บ้านและข้อสุดท้ายจัดฟันใสเจ็บน้อยกว่าเนื่องจากเครื่องมือจัดฟันใสมีความยืดหยุ่นและออกแรงอย่างสม่ำเสมอทำให้เจ็บน้อยกว่าครับรวมถึงใช้ระบบดิจิตอลทั้งหมดในการวางแผนการรักษาซึ่งจะทำให้ได้ผลลัพธ์การรักษาที่แม่นยำและระยะเวลาในการรักษาก็จะเร็วกว่าครับ สามารถจัดฟันใสได้ครับสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่เลือกจัดฟันแบบใสก็จะมีข้อดีคือไม่ต้องมาพบหมอบ่อยๆหมอสามารถให้ชิ้นงานกลับไปใส่เองที่บ้านได้ครับ เป็นคำถามที่ถูกถามเข้ามาเยอะเลยครับคำตอบก็คือสามารถจัดได้ครับซึ่งโดยส่วนตัวของหมอคนไข้กว่าครึ่งของหมอก็อายุ ห้าสิบ หกสิบ อัพกันทั้งนั้นเลยครับอย่างเคสนี้ก็เริ่มจัดฟันตอนอายุเยอะแล้วครับจะเห็นว่าจัดฟันเสร็จก็ดูหนุ่มขึ้นเยอะเลยทำให้คนไข้มีความมั่นใจและกล้าที่จะยิ้มมากขึ้นเลยครับ โดยปกติสามารถย้ายได้ครับแต่อาจจะมีในบางเคสที่แผนการรักษาระหว่างการจัดฟันใสและจัดฟันแบบเหล็กจะแตกต่างกันครับเพราะว่าหลักการเคลื่อนฟันจัดฟันเหล็กและใสจะต่างกันโดยถ้าจัดฟันเหล็กไปแล้วอยากเปลี่ยนเป็นจัดฟันแบบใสจริงๆก็ต้องมาวางแผนการรักษากันใหม่ครับ สามารถทำได้ครับอาจจะผ่าระหว่างรอผลิตชิ้นงานหรือในบางเคสอาจจะผ่าหลังจากจัดฟันเสร็จเลยก็ได้ครับ จัดฟันแบบใสโอกาสในการถอนฟันจะน้อยกว่าแบบอื่นครับเนื่องจากหลักการในการเคลื่อนฟันจัดฟันแบบใสจะสามารถตั้งช่องว่างในการรวบฟันดึงฟันได้ง่ายกว่าจัดฟันแบบอื่นครับ จัดฟันแบบใสจะใช้ระยะเวลาน้อยกว่าจัดฟันแบบอื่นครับโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหกเดือนถึงสองปีจะขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนด้วยครับซึ่งหลังจากที่หมอวางแผนการรักษาด้วยโปรแกรมสามมิติแล้วเราก็จะเห็นผลลัพธ์หลังการจัดฟันและระยะเวลาในการรักษาที่ค่อนข้างชัดเจนครับ โดยปกติถ้าหายหมอจะให้ข้ามไปใส่ชิ้นงานคู่ถัดไปได้เลยครับแต่ถ้าหายหลายคู่หรือหายทั้งแผงเลยหมอก็สามารถสั่งชิ้นงานมาให้ใหม่ได้ครับโดยระหว่างที่รอผลิตชิ้นงานก็ให้ใส่คู่ล่าสุดค้างไว้เพื่อกันฟันเคลื่อนครับ ไม่แนะนำครับ เนื่องจากตัวชิ้นงานจัดฟันใสจะไม่ได้แนบสนิทพอดีกับตัวฟันเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับตัวรีเทนเนอร์ครับ รวมถึงตัวชิ้นงานจัดฟันใสจะถูกออกแบบมาให้ใช้ในการเคลื่อนฟัน ไม่ได้ถูกออกแบบมาใช้ในการคงสภาพฟัน เพราะฉะนั้นตัวชิ้นงานจัดฟันใสจะไม่ได้มีความแข็งแรงมากเท่ากับตัวรีเทนเนอร์ครับ พอใช้เทคโนโลยีและผลิตชิ้นงานที่แลบต่างประเทศทำให้มีราคาค่อนข้างสูงครับ แต่ปัจจุบันคนนิยมจัดฟันใสกันมากขึ้นครับ จึงเริ่มนำเข้าวัสดุและเทคโนโลยีจากต่างประเทศมาผลิตชิ้นงานที่แลบในประเทศไทยทำให้จัดฟันใสมีราคาที่เข้าถึงง่ายมากขึ้นครับครับ ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดฟันใสก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ